สวัสดีครับ ผมแบร์ซิว และวันนี้ผมอยู่ที่ป่าละเมาะ ผมไม่ได้มาล่าอาหาร ไม่ได้มาล่าสัตว์แต่อย่างใด แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนวิชาสรีรวิทยากันนะครับ ปกติเรานั้น กินสัตว์ไม่เลือก กินทุกอย่าง กินสิทขี้ แต่วันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของสัตว์ที่เรากินไปนั่นเองนะครับ โดยเริ่มที่เมนูแรกนะฮะ คืออีควายหรือว่าม้านั่นเอง โอ้ คุณดูสิ ยอดเลย เห็นเขาว่าม้านั้นมีการหายใจสองรูปแบบก็คือ แบบที่ใช้พลังงานและแบบไม่ใช้พลังงานสลับกันนะฮะ ซูมเข้าไปสักนิด โอ้โห มันยอดไปเลย ทำไมผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย ผมศึกษาโดยการกินขี้มันมาตั้งนาน คุณดูสิ มันยอดไปเลย ทำไมที่สวาบของมันกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างนั้น น่าจะเป็นเกี่ยวกับการหายใจแน่เลย เอาแล้วหมอนั่นมานั่งทำอะไรตรงนั้น เอ้ย นั่งขี้หรือเปล่านะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเล
เอาละแม่นางนี้
ยเออ จะพามาไปไหนเนี่ย เอากระเป๋านั่งขี้นี่นะ พามาไปไหนเอาละมาวิ่งแล้ว โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่มานี่นะมานี่ดีๆวับวับ
สุดท้ายก็เสียท่าให้แม่นางนี้จนได้แย่จังเลย มันพาฉันเข้ามาที่ไหนเนี่ย เอาได้มีอาหารกินด้วย เอาแล้วมาจับไก่ฉันทำไม อ๋อ ฉันขออภัยนะ ถ้าจะวัดการหายใจของฉันเหรอ ได้เลย ฉันจะยืนนิ่งๆ เฮ้ยก็บอกกันดีๆก็ได้นะ อืม เอ๊ะแล้วมาจับจมูกของฉันทำไมเนี่ย มันนุ่มละสิ เดี๋ยวก็แงบเอาซะเลยนะ อ่ะ ฉันอะหายใจไปทั้งหมดอะ ตอนหนึ่งนาทีฉันหายใจไปห้าสิบเอ็ดครั้งนะ เอาเดินดีๆสิแม่สาวน้อย เดินดีๆ วิวแถวนี้มันช่างสวยเสียจริงเลยนะป่าละเมาะ อ่า อ่าพาฉันวิ่งหน่อยสิ ฉันอยากวิ่งเสียเหลือเกิน เออแบบนั้นแหละ เออ และเมนูต่อไปเราจะเสนอเมนูเนื้ออีไฟนั่นเองนะแผนกโคนมเอ้ยแม่สาวน้อยไอ้เจ้าช่างน่ารักขนาดนี้ขอจับหน่อยได้ไหม อ่า แล้วไงล่ะจับได้ไหมเนี่ย ไม่ให้จับอีกแล้วอ่ะ ขอตัวแทนมาหน่อยสิมาช่วยฉันจับหน่อยดูสิสองคนจะจับได้หรือไม่ได้มาติดตามกันดูนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอ๊ะ เอ๊ะสไตล์ ก็เสร็จสันจนได้ ไหนขอวัดการหายใจหน่อยสิว่าหายใจเท่าไหร่นะเอ่อ แล้ววัวตัวนี้ก็หายใจอยู่ที่ยี่สิบเก้าครั้งต่อนาทีแต่วัวตัวผู้ไม่สิวัวตัวเมียอีกตัวซึ่งตัวนี้เป็นตัวผู้วัวตัวเมียนั้นหายใจอยู่ที่สี่สิบสองครั้งต่อนาทีนะ และเมนูต่อไปที่เราจะศึกษานั้นก็จะเป็น แกะนะแกะเพศเมียหายใจทั้งสิ้นยี่สิบสี่ครั้งต่อนาทีเนื้อของแกะนั้นหวานฉ่ำขนก็สามารถทำเสื้อได้และต่อไปก็จะเป็นแพะแพะก็ที่เราศึกษานั้นจะเป็นแพะเพศผู้หายใจทั้งสิ้นยี่สิบสี่ครั้งต่อนาทีเช่นกันนะเนื้อหวานไม่แพ้กันเลยก็จบแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ